สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวบอร์ดเอฟเฟกนะครับ ที่เป็นก้อนนะครับ ใน ชุดนี้นะครับ ผมจะเน้นเป็นตัวมินิเอฟเฟกทั้งหมดเลยนะครับ อืม นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับยกเว้น Mooer พี อี หนึ่งร้อย ตัวเดียวนะครับ ที่ ตัวใหญ่กว่าเพื่อน แต่ก็ถือว่าเป็นขนาดมินินะครับ นะครับ บอร์ดชุดนี้นะครับเอฟเฟกที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของ TomsLine ทั้งหมดนะครับ จะมีแค่ ตัวนี้นะครับ ที่เป็นของ Rowin อ่า เดี๋ยวนะ <laughs> อ่า ตัวนี้เป็นของ Mooer นะครับ เป็น pitch box นะครับ เป็นของ Mooer ได้มือสองมา ตัวนี้เป็นของ Rowin นะครับ Rowin เป็น Mod Station นะครับ อันนี้ก็มือสอง อันนี้จะเป็น TomsLine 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 ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็น Black Sheep นะครับ เสียงแตก นะครับ เป็น Vintage Distortion นะครับ ตัวนี้เป็นเสียงแตก Manic นะครับ ตัวนี้เป็น digital delay นะครับ เป็น signature ของ Tom Angelo Tom อ่า Michael Angelo อ่า นะครับ ตัวนี้เป็น เขาเรียกอะไร shaper นะครับ เป็นเขาเรียกอะไร เป็น cab sim นะครับ ส่วนตัวเนี้ยก็ผมใช้เป็น amp simulate นะครับ แล้วก็เป็น tuner ในตัว นะครับทำเป็น tuner นะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวแยกไฟนะ ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ โดยใช้ switching นะครับเก้าโวลต์อยู่ด้านล่างนะครับ บอร์ด ทำเองนะครับทำเองโดยช่างเฟอร์นิเจอร์นะครับ ใช้ไม้สนนะครับ ลายค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ก็เอามาตัดทำเองนะครับ แล้วก็ทาทาแลกเกอร์นะครับ ทาแลกเกอร์ เคลือบนะครับ แล้วก็ติดหนามเตยนะครับ ซึ่งบอร์ดชุดนี้จะเป็นขนาด สี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนนะครับ ความสูงก็ ด้านหน้าประมาณ สองเซนครึ่ง ด้านหลัง ห้า เซนนะครับ โดยประมาณ นะครับก็ จัด บอร์ดเอ่อ stomp ขึ้นมาสักหนึ่งชุดนะครับ นะครับ ลองดูนะฮะ อ่าผมจะไล่เอฟเฟกนะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็น pitch box นะครับ ใช้สำหรับ drop เสียงก็ได้นะครับ อ่าจะเป็นสามโหมดในตัวเดียวกันนะครับ จะมี harmony เป็น pitch แล้วก็เป็น detune นะครับ ตัวนี้เป็นเสียงแตก Distortion Vintage นะครับ มีสามโหมด เสียงแตก Manic นะครับ มีสามโหมด Mod Station ก็จะเป็นรวม Modulation ทั้งหมดอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ของ Rowin Digital Delay นะครับ มีสามโหมดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Cab Sim นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Mooer พี อี หนึ่งร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น Signal Chain ผมจะวิ่งจากขวาไปซ้ายนะครับ วิ่งมานี่เลยปุ๊บ แล้วก็ไปเข้าที่นี่ แล้วก็ออก นะครับ อ่า เพราะนั้นก็ ตอนนี้ผมตั้ง cab sim ไว้ที่สี่คูณสิบสองนะครับของ เอ็ม บี นะครับ เป็นน่าจะเป็น Mesa Boogie นะครับ นะครับ ก็เสียงประมาณนี้ กีตาร์ที่ใช้เป็น James Junior นะครับ ตู้แอมที่ใช้นะครับ เป็นแอมอเนกประสงค์นะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่เป็นเป็นประจำนะครับ ตัวนี้เล็กห้าสิบวัตต์ครับ ปิกอัพตัว neck นะครับ ปิกอัพตัวผสม แจ็คสองนะครับ ปิกอัพตัวกลาง single coil นะครับ แจ็คสี่เป็นตัวกลางกับตัว bridge ครับ ตัว bridge นะครับ อ่า ตัว digital delay นะครับ ผมจะเปิดเป็นโหมด Echo ไว้นะครับ เป็นโหมด Echo Regen อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ตัว Time นี่อยู่ประมาณบ่ายโมงนะครับ เป็นโหมด Echo Time ก็จะประมาณนี้ อ่า นะครับ ส่วนตัว Mooer นะครับ ผมใช้เป็นตัวหัวแอมของอะไรอ่ะ เอ่อ เจ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เจ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ เกณฑ์เปิดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ ครับ ดีจูนี่ อ่า ตัว ตัว pitch box เนี่ยผมจะใช้เป็นตัว drop เสียงนะครับ ก็จะเป็น สมมติว่าผมตั้งเป็น E E ตรงนะครับ drop ลงมาครึ่งเสียงครับ ขึ้น ครับตัวนี้ก็ลบ ลบได้ถึงยี่สิบสี่เสียงนะครับแล้วก็บวกได้อีกยี่สิบสี่เสียงเหมือนกันนะครับ ก็เอาไว้ทำลูกเล่นเอาไว้ drop เสียงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วน อ่าข้ามมาตัวนี้ Black Teeth นะครับก็จะเป็นเสียงแตกนะครับ ผมจะตั้งไว้เป็นโหมดเทอร์โบนะฮะ ตัวฟิลเตอร์นี่อยู่ตรงกลางนะ gain อยู่ที่ประมาณ สิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเอาไว้เป็น rhythm อะไรประมาณนั้นนะครับ ถัดมาเป็น Manic นะครับ ก็ gain อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับใช้โหมด โหมด ten นะครับโหมด ten ส่วนเอออันนี้อะไร โทนผมเปิดสุดเลย เปิดเปิดให้มันแหลมหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเน้นเอาไว้สโลว์มากกว่านะครับ แต่เหตุที่เปิดโทนสุดเนี่ยก็คือ ผมเอาไปชดเชยกับตรงนู้นนะครับ เพราะว่า เวลาที่เราจูนเสียงคีนไว้แล้วเนี่ยนะครับแล้วเรา มาเปิดตัวเนี้ย โทนแหลมมันหายไปนิดนึง ผมก็เลยเลือกที่จะเปิดไว้สุดก่อนนะครับ ถ้าเกิดอยู่หน้างานหรือว่าไปเจอตู้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับถ้าเกิดไปเจอตู้อย่างอื่นนะครับแต่ตอนเนี้ย ผมจูนไว้กับ แอมตัวนี้ก็จะได้เสียงประมาณนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น Mod Station นะครับ หลักๆผมก็จะตั้งไว้เป็นเสียง เอ่ออะไรอะเสียง phaser ไว้ก่อนนะครับ เอาไว้เล่นพวก ไอพินไลหมอลำ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็น delay กับ cab sim ละก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับสำหรับบอร์ดชุดนี้นะครับ สำหรับบอร์ดที่ทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ ผมผมไม่ได้ถ่ายตอนแรกไว้นะครับ ซึ่งผมทำเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างจะเวลาจำกัดนะครับทำเสร็จประกอบเสร็จก็เอาไปลองใช้กันเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายรีวิวไว้ให้ <laughs> นะครับ แต่ที่ลงไปแล้วใน Facebook นะครับ มีเพื่อนๆสนใจก็ทักมาถามอยู่นะครับว่า ทำที่ไหน นะครับ ราคาประมาณเท่าไหร่ อันนี้ ก็ มาคุยกันได้นะครับทักมาใน Facebook แล้วกันเนาะ นะครับ ใช้ไม้สนนะครับ ไม้สน นะครับ แล้วก็ทำขึ้นมาในขนาดเบานะครับ แล้วก็ ขัด ขัดผิวให้มันลื่นๆนิดนึงนะครับ ทาแลกแลกเกอร์นะครับอืม อันนี้ก็ขัดไม่เยอะนะครับ ขัดแค่ลักษณะเหมือนกับว่าที่เราทาแลกไปแล้วเนี่ย มันมันจะมีขุยๆมีขนๆใช่ไหมครับ เราก็มาขัดลบหน้ามันนิดนึงนะครับ ประมาณนั้น น้ำหนักเบานะครับ ก็แข็งแรงดีนะครับ ทำเป็นเอ่อเขาเรียกอะไร เอ่อพื้น slope นิดนึงนะครับ ตรงกลางมีขาหนึ่งหนึ่งชิ้นนะครับ ก็ ลองทำเล่นกันดูนะครับ หนุกๆคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เอามาให้ชมนะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ